อ๋อพี่น้องทยอยลงไปก็เดือดดึมดำดึมดำเลยครับ ก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าพี่น้อง คลิปนี้โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตรงกลาง เอาคลิปนี้ลงแหจับปลาอยู่ ที่ณัฐชาวิลเลจนะครับผมหรือณัฐชาคาเฟ่นะครับ อยู่ในตัวอำเภอรัตนบุรีสุรินทร์นะครับพี่น้อง ก็เป็นที่พักเป็นร้านกาแฟเป็น อะไรที่แบบ หลากหลายอยู่ครับพี่น้อง นะครับ สามารถเข้าไปดูในข้อมูลได้นะครับผมในเพจนะครับ ดูครับอุ้ยวันนี้บัตร 2,400 นะครับ24เซียนแหนะครับ ตามที่แจ้งไว้นะครับแต่อาจจะเกินหรือเปล่าไม่ได้ถามผู้จัดนะครับ 2,400 นะครับ 2,400 นี่ครับมันก็จะมีศาลาอยู่ตรงกลางครับบ่อนี้เคยมาเมื่อหลายปีก่อนครับพี่น้อง เอ้ย ใสกำลังดึมใสกำลังดำโอ้ยเอา รอลุ้นรอติดตามพี่น้องรอลุ้นรอติดตามนะครับเด็ดแน่นอนเด็ดแน่นอน ดูแค่ที่นั่งนะครับดูแค่ที่นั่งนะครับนี่ที่พักผ่อนหย่อนใจครับนี่ ที่พักอยู่ข้างหลังนะครับที่พักจะอยู่ข้างหลังนู่นครับ อ่ะรอลุ้นกันรอลุ้นกันพี่น้องโอ้โหตรงนู้น โอ้ยปลาเรียกแขกปลาโอ้ยปลาตัวนี้กลับตะการแน่นอนนี่ดูคนตะการยืนจ้องแล้ว <laughs> จะลากไปอุบลแล้วเอ้ย อ๋อดูขึ้นดูขึ้นดูโอ้โหเอาสัญญาณกำลังจะมาพี่น้องสัญญาณกำลังจะมาแล้วครับ ปอด เอา ฮึบเอาพร้อมหรือยังพร้อมเอาพร้อมแล้วจวดพี่น้องช็อตเด็ดชาแรกลงไปแล้วนะครับ บัตร 2,400 นะครับ อยู่ที่ณัฐชาวิลเลจนะครับคาเฟ่นะครับอยู่ที่ อำเภอรัตนบุรีสุรินทร์นะครับ มาโอ้ยดึงไปแล้วครับโอ้ยไหลแทบหลุดบาดแหดึงหรือคนดึงกันไม่รู้ <laughs> โอ้มา ชาแรกเบสโอ้เบสโอ้เบสโดนโอ้เบสโดนอุ้ยอุ้ยนู่นครับโอ้ปลาบินเลยดูกระชากขึ้นมาเลยครับ เอาเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะคนตะการโดนโอ้ยต้องโดนมาดูใกล้ๆโอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เฮ้ยอ่ะ อยู่ไม่อยู่กี่ตัวครับกี่ตัวโอ้ยมาหนึ่ง เอาเหลือโอ้ยสองอยู่ครับสองเอา ทางนี้สองทางนี้สามอยู่ครับ เอา มาทางนู้นครับกี่ตัวครับปืดเอาหนึ่งเอาพี่น้องมีโดนไม่โดนคละกันอยู่ครับแต่รู้สึกว่าจะโดนเยอะกว่าครับ ตรงนี้เป็นไงเสื้อเขียวเสื้อเขียวเอาดูเสื้อเขียวทางนี้ก่อนครับ สองครับสองครับ 3ครับเอา3ครับพี่น้อง3หรือ4ครับมีเพิ่มไหม3มาทางนู้น เอา นู้นทางนู้นครับ โอ้โหนู่นมุมทางมุมครับมุมก็โดนพี่น้องเอา เซลซะเซลซะกันอยู่ครับ แต่ยังหาคนที่แบบเยอะสุดยังไม่เจอนะครับส่วนมากอยู่2อยู่1 2 3เอาเจ้านี้น่าจะโดนหลายตัวหรือเปล่าครับอยู่คนเดียวครับตรงมุม สงสัยโดนหลายตัวหรือโดนอะไรไม่รู้โอ้ยดูครับ ทีมงานจากภูสิงห์ เสื้อเขียวๆด้วยครับกำลังดึง ตอนนี้ลากไปโอ้ดูไปดู อ๋อกี่ตัวดู3 4ตัวเอาไปแล้วครับเอาแล้วครับ4 5ตัวอยู่มั้งเจ้านั้นครับโอ้ ซุ่มยูมซุ่มยูมครับซุ่มยูม ลุ้นกันไปลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ เน้นปลาใหญ่ก่อนครับปลาเล็กเดี๋ยวค่อยว่ากัน
หมดเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆ
มา
ได้ไหนยังเห็น
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทางนู้นเป็นไงครับ ท้ายสุดมันก็น่าจะเป็นแบงค์นะครับ แบงค์สายดันแบงค์สายดันครับลากแพไปแล้วครับมัน
แล้วลูกแล้วทุนผ้าแดนป่าผ้าแดนลูกเอาลูกเอา
กี่ตัวครับกี่ตัวครับพี่น้องมันคือดึงแพแรงแท้ เอามากกว่าหนึ่งแน่นอน เอา1 2
เอาทุนหันละ
แบงค์สายดันครับแบงค์สายดัน มาสองคนนี้โดนคู่กันเลยครับโดนคู่กันอ๋อหนึ่งทางนี้หนึ่งโอ้โหทางนู้นก็โดนเอา ต่างคนต่างโดนเอา โอ้3 4ตัวครับเสื้อแดงนู่น ปลาแดงเลือดหมูทางนู้นครับ3 4 5ตัวโอ้โห ซุ่มยุ่มไปเลยครับยะ เอา ลุ้นกันลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อนี่ตอนนี้กำลังปลดกันอีรุงตุงตังครับ มาเจ้านี้ยังขึ้นไม่ได้เลยครับแห่แรกโดนอะไรไม่รู้ครับ อ้าว ไม่โดนครับไม่โดนละ มีพื้นที่อยู่ครับมีพื้นที่หลบอยู่ครับพี่น้อง ครับกำลังปลดกำลังปลดครับ อ้าว หันหลังหันหลังหันข้างแล้วครับหันข้างแล้วครับ โอ้ยทางนู้นติดอะไรไม่รู้ครับยังขึ้นไม่ได้เลยแห่แรกนะ เอาเลยครับคนตระการบอลพอดีโอ้จวดอะไรจะแม่นแท้ ปลาเรียกแขก ปลาเรียกแห ถ้าไม่โดนเนี่ยแปลก อะไรเนี่ยบอลขนาดนี้ถ้าไม่โดนเนี่ยแปลกแล้วพี่น้อง มามามาอุ้ยอุ้ยนี่บอลอยู่ข้างๆนี่ โดนไหมโดนไหมโอ้โดนอยู่โดนอยู่อ้ยา โอ้โอ้ เอาแล้วครับกี่ตัวน่าจะหลายตัวหรือเปล่าครับ น่าจะหลายตัวนะครับ เอา ปึ๊บปึ๊บมาหนึ่ง ปึ๊บ อ้าวหนึ่งละ สอง สองสามอยู่ครับ อ้าวสาม มีอีกไหมข้างล่างมีอีกไหม น่าจะสามแค่นั้นแหละครับ เอาสามพี่น้อง ดึงกันไปเรายังไม่เห็นปลาเล็กนะครับตอนนี้ เอา ปึ๊บปึ๊บกำลังปลดอยู่ครับโดนเรื่อยๆแต่ว่ามองปลาเล็กยังไม่เห็นพี่น้องมาเน้นปลาใหญ่กันก่อนครับ มาไหมใกล้ๆตอนนี้เห็นบอนอยู่เด้ดึบดึบอยู่ครับ มาไหมมาไหม ไม่มาครับพี่น้องไม่มาครับ นู่นสองเลยครับอยู่นู่น สองครับ โอ้ยมุมนู่นครับสอง จะเบลอหน่อยครับพี่น้องไกล เอา มา ก็ไปกันเรื่อยๆพี่น้องอันนี้ช็อตความมันครับช็อตความมันช็อตแรกนะครับผม ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เจ้านั้นครับดึงขึ้นมาครับแพ็คคู่เลยพี่น้อง น่าจะเป็นลูกหวายนะครับ ขึ้นมาแพ็คคู่แพ็คคู่ ตรงนี้โดนตรงนี้โดนปึ๊บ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 เอาแล้วครับเอาแล้วครับ หนึ่ง หางครับ อ้าวอ้าวอ้าวโดนโดนโดนอุ้ยมีเม็ดข้างล่างด้วยครับมีเม็ดข้างล่างด้วย อ้าวสองครับ มากกว่าสองแน่นอนครับมันมีเม็ดอยู่ข้างล่างอีกอุ้ยตัวไหนมาบ้อนดึ้มอยู่นี่ มาพี่น้องมา มากกว่าสองไหมมากกว่าสองไหมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สามครับสามอ๋อ คนนี้ต้องถ่ายไว้เยอะๆครับเดี๋ยวคนที่บ้านเขาไม่เชื่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับสาม นู่นครับฝั่งนู้นฝั่งนู้นครับมุมนู้นมุมนู้นหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ อ้าว ตัวเดียวครับตัวเดียวตรงมุมนู้นก็โดนครับกำลังปลดอยู่ครับ เจ้านี้ก็โดนนะครับ น่าจะเพิ่งขึ้นได้นะครับเห็นหวานตรงมุม แต่จะโดนไม้ครับพี่น้อง เอาแล้วครับเหมือนแหจะกึกกักกึกกักอยู่ครับเหมือนแหจะกึกกักกึกกักอยู่เอาอู้หลายตัวหลายตัวอู้ดูเม็ดโอ้โหดูเม็ดตรงนี้ โอ้ไปหมดแล้วมั้งพี่น้อง เหมือนจะทะลุเหมือนจะขาด หนึ่งละหนึ่งละมา มากกว่าหนึ่งแท้ครับมีโยกน่าจะสองหรือสามนู่นแหละครับ มีสามขึ้นแน่นอนพี่น้องอ้าวกำลังจะดึงขึ้นแล้วนะครับช็อตนี้มาเป็นไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเอาเห็นละสอง สองเฮ้ยไปหมดเลยพี่น้องบังเหลืออยู่สองตัวเอง เม็ดเต็มตรงนี้นี่ เอาละครับทีมงานทางตระการนะครับตระการทางอุบลนะครับโดนครับอยู่ไม่อยู่โอ้ยอยู่ครับอยู่ครับ หนึ่งครับหนึ่ง นอนขึ้นมาอีกแล้วครับฝั่งนู้นเริ่มเข้าแล้วพี่น้องอยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียวมุมนั้น น่าจะมีแต่ปลาใหญ่นะครับบ่อนี้พี่น้องแต่เห็นว่าเขาจะมีบ่ออีกลูกหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นครับข้างกำแพง โอ้โหอ่ะ โอ้ขึ้นอีกแล้วครับ พี่น้องเดินมาดูมุมนี้หน่อยครับมุมนี้โยนเข้ามาแล้ว จะขยับหน่อยขยับหน่อยครับ
แต่ว่าการบักเป้าหน่วยบักเป้ามันหลายเท่านั้นล่ะ
โอ้ฝั่งนู้นขึ้นแล้วครับ อ้าวฝั่งนู้นขึ้นไปหนึ่ง
เออ บ่ได้เคลียร์ก่อน
รอลุ้นครับรอลุ้นครับจะได้กี่หางครับตรงนี้
แม่นบ่ล่ะ
อ้าวเหลืออยู่ตัวหนึ่งครับ น่าจะเป็นทางมะพร้าวครับตรงนี้เม็ดเม็ดนะครับ
ต้นบักอย่างคัก
ปึ๊บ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 เอาบิ๊กไวครับพี่น้องนี่ เดินมาดูครับท้ายบ่อครับท้ายบ่อ นี่ท้ายบ่อครับพี่น้อง บ่อข้างหลังเป็นบ่อปลานิลนะครับ อันนี้เขาเก็บปลาใหญ่กันก่อนครับก็บอกปล่อยปลาแต่มันรอดไปฝั่งนู้นครับปลานิล ผู้จัดเขาแจ้งมาแล้วนะครับมีบ่อปลานิลข้างหลังนู้นครับอันนี้วานเอาปลาโอ้ยยังเหลือยังเหลือยังเหลือ เด้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับฝั่งนู้นดึงแล้วครับนู่น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใหญ่หรือเปล่าพี่น้องมันดึงสวนไปสวนมาอย่างนั้น ปึ๊บเอาแล้วครับเอาแล้วครับไอ้ยะไอ้ยะ โอ้ใส่นี้แหละ ลุ่นกันหมดเลยพี่น้อง ไอ้ยาเฮ้ยแอบได้นวลจันทร์นวลเนียน นวลนางอะไรก็ว่ากันไป
ช้างเผือกในป่าใหญ่
ช้า
ซูมไปห้องกระจกเลย
เดี๋ยวกลับ นะ
ซูมไปห้องกระจกเลย
ซูมไปไหนนะห้องกระจก
กระจก
เดี๋ยวเอาแล้วครับอุ้ย มีอะไรดีๆอยู่ใต้กระจกเงานะครับ นะครับ แต่ว่าเขาชื่นชอบเซียนแหครับ แต่ไม่ชอบคนถ่ายแล้วก็ชอบเซียนแห เดี๋ยวจะไปหว่านบ้างเพื่อจะมีคนดู <laughs> พี่น้องดูกันไปเรื่อยๆครับรอลุ้นครับบ่อนู่น ข้างหลังเขาเตรียมแล้วนะครับมาสองบ่อนะครับวันนี้ข้างหลังก็บอก จุกจุกไว้ก่อนรอติดตามครับ พี่น้องกำลังจะย้ายบ่อแล้วครับดูครับจอดเทียบท่านานหอยเกาะอู้ หอยเกาะเต็มเลยว้าด โอ้ผมอยากให้หอยเกาะผมบ้างดิ <laughs> โอ้พี่น้องดูเต็มเลยดิ โอ้ได้แต่ว่าหอยต้มหนึ่งเลยใต้เรือดิ <laughs> เดี๋ยวไปพี่น้องไปบ่อสองกันครับเริ่มย้ายขึ้นแล้วไปเก็บปลานิลใสงามๆกันนะครับผมรอติดตามพี่น้องกำลังทยอยขึ้นแล้วครับ พี่น้องผลงานบางส่วนครับนี่เฉพาะปลาใหญ่ครับเฉพาะปลาใหญ่
ไม่หักเอียง
อะไรก็ถ่ายไปหมด ยังไง
สมรภูมิรบเป็นไง
เพิ่งตื่นป่ะครับ โอ้หวาน
บ้านใกล้กลับมา
มาพี่น้องขึ้นมาบ่อสองกันแล้วนะครับมาต่อกันนะครับบ่อที่สองนะครับบัตร 2,400 นะครับ อยู่นัตชาครับนัตชาวิลเลจนะครับ อยู่ที่อำเภอรัตนบุรีสุรินทร์นะครับ บัตร 2,400 นะครับ บ่อที่สองนะครับบ่อที่สองครับมารอลุ้นกันพี่น้องจะเป็นยังไงนะครับจับสลากใหม่นะครับ สักครู่ครับสักครู่ มาพี่น้องเอาสัญญาณกำลังจะมาแล้วครับผม ช็อตเด็ดชาแรกนะครับบ่อสองนะครับบัตร 2,400 นะครับ นัตชาวิลเลจนะครับรัตนบุรีสุรินทร์พร้อมแล้วตัว เอามา ชาแรกครับชาแรกเป็นยังไงบ่อสองนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงไหนจะบึ้มบั้มบึ้มบั้มไหม เอาใครเกาะใครใครเกาะใครเอ้ย ให้ไม่เชียร์เสียงดังไม่เอาไม่เอา ไม่เอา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 เอ้ เอาละครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับไม่กล้าตะโกนนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาละครับเอาละครับ
ไป
เอาละครับเอ้
หนึ่งสอง
ยโอ้ยเอาละครับมาจาแรกจาแรก 3 4
สาม สี่ ห้า
4 5 โอ้
หก หกหาง
เอา
ห้า
เอาหกหางครับ
หก หกแน่นอนหกคือห้า
หกหาง
โอ้หกหกหกหางอู้
เอากลับอุบลไปเลยครับเอากลับตะการ
เอาตาคือมัวมัว
โอ้ปลานิลใหญ่โอ้ย
อู้
ปลานิลใหญ่ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องโน
อู้ตัวปลานิลไหม่ เนี่ยเขาให้หาตรงนี้ไง
ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ครับมาใครโดนโอ้เบสโดนปลาช่อน ปลาคอยใหญ่ว่ะ โอ้ปลานิลสายใหญ่ครับปลานิลโอ้นี่โดนบึกอยู่ครับ เอาโอ้ดูทางนู้นครับซุ่มยุ่มปลานิล อ้าวนู่นครับ ปึ๊บ3-4ตัวคือกันครับ3-4ตัวคือกัน ตรงนี้ที่ให้อาหารเขาว่างั้นนะครับ เอาละครับอุ้ยทีมงานตะการคือกันเลยโอ้ย สามหางครับ สามหางครับ มา เอานู่นครับ มีบึกขึ้นมีนินขึ้นบ้างครับฝั่งนี้คละกันนะครับ
กำลังสิมกในป่าหญ้า
นู่นนู่น
ช่วงก่อน
นู่นนู่นเจ้านู้นครับเจ้านู้นครับเสื้อสีน้ำเงินครับโดดครับดึงกึกกึกอยู่ครับ ว้าเซลซะเซลซะกันอยู่พี่น้องเอา บึ้มบึ้มไม่บึ้มเห็นดึงอยู่ครับบึ้มไม่บึ้มบึ้มเฮ้ยยา หนึ่งครับหนึ่ง มีใครโดนอีกครับโอ้ดูเลาะฟังทางนู้นครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ตรงนี้ครับอุ้ยสองหางสองหาง มาคนละหางคนละหางอุ้ยปลานิลใหญ่ขึ้นแล้วครับปลานิลใหญ่ บึก ฝั่งนี้บึกนะครับ เงียบอยู่ครับเงียบอยู่ครับ ดึงไหมดึงไหม เบสเป็นไงเบส พี่น้องลมแรงครับตรงนี้ลมแรงครับ ตอนนี้เอาไม่โดน เบสมาไหมเบสมาไหม เฮ้ยเบสโดนเบสโดน มา เอาแล้วครับโอ้ยโดนทุ่นเหรอ ปลาหรือทุ่นไม่รู้ปลาปลาปลาครับปลา โอ้ทางนู้นทางนู้นขึ้นอยู่ครับนู่นเราฟังนู่น มาลากแหวิ่งไปแล้วครับ ปึ๊บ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  โอ้ยปลานิลใหญ่ นู่นพี่น้อง3-4 ตัวนะครับใช่สิ ดูเบสครับดูเบสครับ สามอ้าว
ดอกเดียวงวกกลับมาปลาหมดแล้ว
ได้6 หางพี่น้องได้6 หางครับใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้จะเป็นไทยแล้วโอ้ยนี่โอ้ยยังกี่ตัวเพิ่งได้กี่โอ้โหได้3ไก่โอ้ปลดเสร็จกลับบ้านพอดี แม่นเนาะโอ้เอาก็เงียบแล้ว นู่นทางนู่นเขาก็วาน จะหมดอยู่แล้ว เนาะ ตรงไหนจะโดนอีกโอ้นู่นครับท้ายนู่นด้านท้าย ปึ๊บ2 หางครับท้ายโบ มือปลานิล ปลานิลใหญ่ครับเอา มันจะโดนนะครับเห็นโยกโยกครับเห็นโยกโยกครับ อ๋อหนึ่ง เอาโอ้ปลานิลใหญ่ นู่นครับปลานิลใหญ่ครับ ตัวเป็นโลครับ เอาเราฟังมีใครโดนอีกไหม เสื้อสีส้มครับ ไม่โดนครับ โอ้โดนครับเป็นบึกพี่น้องมองไม่เห็นครับเมื่อกี้ เสื้อสีส้มนู่นครับบึกนะครับ อ่ะ หวานกันไปเรื่อยๆพี่น้องขาแรกได้เห็นอยู่ครับ6 หางเลยนี่
เบิดแล้วหมวกมา
นั่นละเบิดเร็วอ่ะ มา กดเสร็จแล้วชาสองครับชาสอง หวานทวนลมครับ มา หวานลงน้ำนะไม่ใช่หวานเอาผมนะ รอลุ้นครับดึมดำอีกไหมดึมดำอีกไหม โอ้ทางนู้นขึ้นอีกสองนู่น โอ้มาทีมงานมาด้วยกันครับ มาด้วยกันจะขึ้นเหมือนกันไหม รอบนี้เป็นไง ว้าดอ้าวอ้าวอ้าว
รอบแรกก็ปลาบึกรอบสองก็ปลานิล รอบสามก็ปลาเข็ง
ปึ๊บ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  เป็นนินนินนิน โอ้ปลาชนใหญ่ปลาชนใหญ่อ๋อปลาคอใหญ่เอาลุด ปลาคอใหญ่ลุดไปแล้ว มาพี่น้องมา มันจะโดนของใหญ่นะครับ ปึ๊บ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  พันทุนหรือเปล่าพันทุนหรือเปล่าครับนั่น พันทุนจริงๆครับมา บึกครับเป็นบึก ทางนู้นก็ขึ้นครับลูก ขึ้นเรื่อยๆอยู่พี่น้อง ลมแรงลมแรง สองพี่น้อง มัวแต่ดูทางนู้นครับได้สองครับ ตรงนี้เข้าไหมตรงนี้เข้าไหม ปลานิลครับปลานิล นู่นชนแล้วชนแล้วเมื่อกี้หน้าตรงหน้านะขาวๆนะ ตรงขวามือขวามือ เข้าไหมเข้าแหไหม ตัวที่รอดเมื่อกี้มั้งตัวใหญ่อะตัวที่หลุดอะ โอ้ปะโคปะโคอยู่ให้ไหมอยู่ให้ไหม อยู่ เอาแล้วครับ เอาอันไหนใหญ่กว่าไหนไหนใหญ่กว่ากัน ข้างนอกหรือข้างในใหญ่กว่ากันวะ ยายาโอ้โห ใหญ่ซ้ำกันเลย ซ้ำกันเด้อวะ โอ้ยใหญ่เสมอใหญ่เสมอใหญ่หัวใหญ่ท้าย ใหญ่เสมอครับ หัวเราะอีกนี่หัวเราะอีกถึงใจ ถ่ายแล้วมันบอกว่าใหญ่ถ้าผมถ่ายแล้วผมพูดว่าน้อยนี่คงจะไม่รอดหรอกเนาะ เย้ เบสโดนอีกแล้วครับเบสโดนอีกแล้ว เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็โดนอีกหนึ่งครับนี่ นู่นพี่น้องท้ายโบกำลังฟัดกันอยู่ครับดู อ๋อ จับหางได้แล้วครับเรียบร้อย เบสโดนปลานิลใหญ่ครับอู้ยพี่น้อง ตัวโลกว่าเลยครับ เนี่ยแกโดนอีกแล้วครับ เห็นโยกโยกเมื่อกี้ครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ้าวปึ๊บครับ โอ้ปลานิลใหญ่มาอีกแล้วครับ ตัวเป้งๆเลยครับปลานิล โอ้ได้มาอีกแล้วสองตัวครับ ตัวยังใหญ่อะ สองครับแล้วก็มีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับปลานิล ตัวเล็กสองนี่คือกับตัวเล็กนะครับประมาณ 6-7 ขีดครับ6 ขีด นี่ครับตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งครับเฮ้ยตัวนี้เบิ่มเลยครับ ดูครับ ตัวสวยครับตัวสวย
ปานบดแตกกระดึงเอาของใหญ่
ตัวนี้น่าจะโลกว่าอยู่ครับพี่น้อง อ้าวจับดีๆจับดีๆ ฮึบเรียบร้อย เบสโดนอีกแล้วครับเบสโดนอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บ บึกหรือนินใหญ่ครับบึกหรือนินใหญ่ บึกครับ เรียบร้อย อ๋อทางนู้นโดนอีกแล้วครับทางนู้นโดนเป็นเอ้ยบึกครับนั่น ยังมากันเรื่อยๆอยู่ครับ ตรงกลางน้ำมันลึกกว่า โอ้เลาะฝั่งนู้นครับปลานิลใหญ่ขึ้นครับโอ้ ปลานิลตัวใหญ่ครับสองตัว ทางครับมีทางครับปลานิล ปลานิลยังขึ้นเรื่อยๆครับ ตรงกลางนะครับฝั่งจะไม่ค่อยเท่าไหร่ เย้มาอีกแล้วครับตัวยังใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวโลกว่าเลยครับ นี่ครับ ฝั่งครับเลาะฝั่งยังขึ้นอยู่ครับ ครับเสื้อส้มฝั่งนู้นครับคนสุดท้ายนู่น พี่น้องนู้นปลานิลใหญ่ขึ้นอยู่ครับเมื่อกี้ดูแหแดงแหแดง ว้าวตัวยังใหญ่อะ นู่นครับ ดูจะได้หลายหางเด้ครับดิ ทีมงานมาจากทางบ้านด่านทางนู้นครับบุรีรัมย์ พี่น้องเริ่มซาซากันแล้วครับ ไม่ค่อยเห็นปลาขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็นปลาไซส์ใหญ่อยู่ครับปลานิลแต่ว่ามันบาง ก็ คิดว่าผู้จัดเขาก็น่าจะดูแลกันอยู่พี่น้อง นะครับ วันนี้มาไกลครับมาไกล ได้ชมกันพอประมาณนะครับผม เดี๋ยวบอหน้าเจอกันใหม่นะครับวันนี้มาฝากกันแค่นี้นะครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม